ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยฮะ วันนี้ผม MK Studio มาใน map เดิมนะฮะ map นี้ผมยังไม่เคยได้เป็นเลยนะครับ ในการอัปเดตรอบนี้นะครับ น่าสนุกมากขึ้นแถมตัวละครของพวก Jester นี้ครับ ผมขอเรียกว่า Jester ทุกอย่างนะฮะ ที่เป็นฆาตกรนะฮะ แข็งแกร่งขึ้นด้วยครับทำให้มันขึ้นสนุกขึ้นครับ แล้วผมก็อยากเป็นมากขึ้นด้วย แต่ก่อนมัน reset ตัวก่อนเลยคนแรกอะ ไม่มีปืนครับวิ่งเลย แล้วคือทุกคนอย่าเอานำวิธีแบบนี้ไปใช้นะ มันคือวิธีตัดเพื่อนนะฮะ อย่าไปใช้ครับ Cameraman เคยใช้แล้วฮะ ด่าผมมาแล้วด้วย วิธีแบบนี้ไม่ดีเลย ไม่น่ารักเอาซะเลยนะครับ ปืนหายไปไหนหมดวะ เอ้ยปืนช่วงนี้หายากมากเลยอะ หายากแบบมากอะ หายากมากปืนอะ ตอนนี้เขา reset skin ขวดด้วยนะฮะ คลิปที่แล้วผมก็สังเกตแต่ผมไม่ได้พูดเนาะ แล้วทุกคนก็อาจจะสังเกตนะฮะ เพราะว่าผมชอบแบบเดิมมากกว่า มันดูสวยกว่าสีเขียว ก็เจอกันแล้วเหรอทำไมถึงวิ่งมาแตกต่างดู ตาตื่นมาก ผมจะมีรีวิวปืนหนึ่งนะครับในโหมดหาแน่นอน ผมไม่แน่ใจใช่ปืนเดียวที่ผมคิดหรือเปล่า ตอนนี้ปืนน่าจะหมดแล้ว ถ้าผมให้เรานะ เพื่อนหยิบปืนไปหมดแล้ว เอาแล้วเดี๋ยวครับ งั้นก็ลงไปเลย เนี่ยผมจำได้นะจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมารีวิวเนาะ พรุ่งนี้ผมสอบนะครับเป็นกำลังใจด้วยฮะ สอบ กูเบื่อการสอบ <laughs> พูดจากใจจริงกูเบื่อการสอบ เกลียดมาแบบ โดนนั่งครัว ล่าสุดเพิ่งโดนครูภาษาไทยว่าเขียนสระโอ ไม่ได้ครับไม่เป็นไรทุกคน ผมทำคลิปได้ก็พอละ ผมทำคลิปให้ทุกคนเล่นได้ก็พอเลยเอ้ยดูได้ก็พอแล้วนะ โอ้ปืนหมดไอ้เอ้ยไอ้ แม่งไง โอ้ เจอปืนยากชิบหาย เฮ้ยตรงนู้น อ๋อแต่เป็นปืนเติม ปืนเติมนี่ผมไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่เลย กระจอก ตรงแถวๆนี้มันมีปืนหรือเปล่าวะ ผมว่าไม่ค่อยน่ามี ผมจำได้ผมเป็นฆาตกรครั้งหนึ่งแล้วมันเป็นครั้งเดียวเลยนะที่ได้อัปเดตเนี่ย ซึ่งแน่นอนครับกระจอกมาก ก็มันเหมือนแค่ปล่อยแส้ไปครับ แค่นั้นอะ ปล่อยแส้ ผมหาปืนทั่วเลย โอ้โห ปืนตรงนี้ก็หมด ตรงไหนก็หมด โอ้โห แล้วฆาตกรนี่แบบ นิ่งเลย ฆาตกรไม่เจอเลยอะ ดีแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไป เผื่อมีปืน ผมต้องการปืน จะเป็นอะไรคาตุดฆาตกร ไม่มี เสียเวลา Let's go เนี่ย ถ่ายไว้ฮะ เรากดกระโดดก็ได้ฮะ ตามใจเลย ด้วยความเร่งรีบนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เจอฆาตกรนะฮะ ดูกล้องอาจจะเจอ ตรงนู้นไม่มี ตรง ถ้าให้เดานะครับ ก็น่าจะสถานนี้แหละ เดาเลย เพื่อนไม่เจอเหรอ แปลว่า มันซ่อนไว้อยู่ที่ไหนวะ ไอ้นี่ใส่แบบนี้ โอ้ ว้าว มันซ่อนเหรอ โถ มันอยู่ไหนวะ ในเนี้ยผมว่าไม่มี ผมเข้าไปแล้วนะ เนี่ยเพื่อนออกมาโดยที่ไม่ ผมว่าผมดูจุดเกิดหมดแล้วนะ ฮะ แน่ใจเหรอ เดี๋ยวนะ ข้างล่างนี้สำรวจหรือยังวะ ผมไม่แน่ใจว่ามันแฮ็กหรือมันซ่อนหรือมัน AFK กันแน่นะครับ แต่ที่รู้ๆนะครับ หาก่อนคือทางที่ดีฮะ ไม่เจอเลยอะครับ ไม่เจอเลยอะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย อันนี้มันถือว่าสำรวจหมดแล้วนะ ทั้งแมปไม่เจอเลยครับ ไม่เจอเลย ขึ้นไปเลย หรือว่ามันซ่อน เป็นซอมบี้ไง เป็นซอมบี้แบบซ่อนอยู่พวกกับกรึดแล้วก็กลมกลืนไปเลยอะ เนี่ยบ้านอะ เนี่ยแบบนี้ทุกคนแบบเนี้ย ยิงไปมั่วๆ เฮ้ย เอ้ย อะไรอะ Open in เดี๋ยว อะไร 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 อะไรก่อน อะไร หรือว่าฆาตกรมันโดนติดอะไรสักอย่างเหรอ หรืออะไรหรือ อะไรของมันวะ ผมยังไม่รู้เลยมันเกิดอยู่ที่ไหนเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่มี ซึ่งมันเกิดที่ไหนเนี่ย ผมดูกล้อง เออ ทำไมเราไม่คิดดูกล้องเลย มีคนกันดูกล้องหาเราก็ดูบ้าง มันอยู่ไหนของมันวะ ผมดูเหมือนผมดูทั่วแมปแล้วนะ ผมไม่เจอมันเลย ฆาตกรผมไม่เจอเลย มันเงียบฉี่เลยอะ เงียบเลยเหรอ เนี่ยวันเนี้ย ยิงมั่วๆเลยทุกคน ชนะครับ ชนะแบบ ไม่ควรชนะ มันอยู่ไหนของมันวะ ผมอยากรู้ใคร ใครเป็น เจ เจ โอ คนนี้เป็นเหรอ เฮ้ย อย่าซ่อนดิ กระจก หรือว่าคนเขาหาไม่เจอแล้วเขาดักรออยู่ เดี๋ยวเพื่อนน่ากลัวเกินไปหรือเปล่า หน้าคนนี้น่ากลัวแปลกๆนะ มาสเตอร์ เดี๋ยวลองหาชื่อมาสเตอร์ดู สำรวจอวตาร อวตารของเขาผมจะดูอันนั้นนะ เฮ้ย สูตรโรบัค ทุกคนอย่าไปหาซื้อ น่ากลัวเกินฮะ เดี๋ยวมีคนไม่รู้หัวใจตาย เอ้า ชนะเฉย เป็นหน้าฟรีนะฮะ อย่าไปเก็บ อย่าไปเซ็ตมันมาก มันเป็นการแบบของฟรีนะฮะ แล้วมันเท่อะไรเงี้ย เท่ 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 เฮ้ย กดเต้นยังไงอ่ะ อ๋อ ลืมไป เกินก็เต้นได้นี่หว่า อุ้ย อุ้ย ฮี ตรงนี้ไม่มี เราเลี้ยวไปทางกะละมังสีเลยนะฮะ เนี่ยเทคนิคของการเล่นแบบนี้แหละ ทุกอย่างของการเล่นแบบนี้หมดแหละ เจอตรงนี้คือชิบหายครับ ยังไม่เจอหน้าผีสักตัวเลยในคลิปนี้ เฮ้ย มีปืนดีอยู่งั้นด้วยเหรอ ถ้าผมกระโดดลงมาอ่ะ ทุกคนผมเสี่ยงชีวิตด้วยไหม คือแต่ผมว่าไม่ดีกว่า ผมเคยลองอะไม่ได้นี่หว่าลืมโอ้ขาย โคตรดี โคตรดีโคตรดี นี่นะคุณผู้ชมปรับไว้ Help no อะไรวะ ข้าจะก่อนขอเฮ้ย โอ้โห รู้เลยใคร ตัวอะไร โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมแรงจัง แรงจังวะ ไอจุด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 ขาไอ เพก เฮ้ย มี 10,000 point แล้วตัวมือ โอ้ก็จะได้ โอ้ 10,000 point เอ้ย เก็บมานานมากครับ เล่นมาหลายเดือนอยู่นะ ครบ ถ้าจะครบจริงๆนะครับ1 เดือนนะครับ แต่เอาจริงก็เล่นไม่แค่ไม่กี่วันนะครับ โอ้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 เอ้ยเอ้ยกูโดนอะไร แล้วคือโอ้ยเลือดกู กกกกกกกเลยได้ไหม กกกกกกก มาดูจากเนี่ยก็ไปเลย แต่ส่วนตัวผมชอบดูแบบนี้มากกว่า มาดูชัดเจนกว่า นะครับ ในนี้ไม่มีครับ ในนี้ก็ไม่มี เนี่ย อันนี้คือการเสียเวลาครับ ถ้ามีก็จะดีคือ ดี ไอ้นี่มันก็จะกดอะไรนักหนาไอ้ ขอโทษที่ด่าครับ มันจะปิดหาโคตรพ่อโคตรแม่มันอะ ในนั้นไม่มีหรอกผมเชื่อเลย I want for crazy right Justin is up เก่งที่ไหนเออจริงเก่งสตันเก่งมากอ่ะ บวกกับตัวโหดด้วยไง มันตรีไกลมากเลย อยู่แทบไม่ทัน ไม่เจอผีเลย พวกผียังไม่เจอเนาะ พวกมืออาชีพเขาก็เข้าไปแบบนี้เลยฮะ แล้วก็กดออกมาอย่างไวแต่นี่ผม รู้สึกไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ในการทำงานนะ ตูริมี ไม่ใช่จุด เอ้ย จุดเกิดผี เปิดผีดันมีปืนไง ปืนเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยเล่าประวัตินะปืนนี้เป็นปืนลูกรักแต่ก่อนเลยผมเลยเป็นปืนหลักๆเลยอะหลักจุ้มมั่วเลยโอ้ว เจอผีแล้วเดอะเรก เรกจัง นี่ความสามารถคืออะไร อุ้ยย้ำกับม่อมเหมือนเดิมเหรอฮะย้ำกับม่อมย้ำกับม่อมว้าย ย้ำกับม่อมกูอะไรนักหนาไอ้มันจะย่ำกูอย่างเดียวเลย ผมอยากรู้มัน โอ้ย มันจะย่ำอะไรนักหนาวะ ว้าย มึงจะกินกูมึงจะกินกู ช่วยกูหน่อยสิเฮ้ย ช่วยกูหน่อย โอ้ไอ้มึงก็ไม่ช่วยกูเลย เกือบตายเลยเนี่ย เรือเล้งเหมือนไม่ได้เป่าอะไรครับแค่พุ่งเฉย เว้นอาจจะตกระดับโหลอะไรก็ได้ <laughs> โอ้โหตัวกากๆมันดันบัฟมาโหดเลยอะ ไอตัวขวานอะมันพุ่งอย่างโหดเลยทุกคน ถ้าทุกคนเห็นในคลิปที่ผมตัดช็อตนะฮะ ที่ผมอินเอเคนะครับ ก่อนที่มันจะจบตัดจบนะฮะ ก่อนที่มันจะตัดจบนะครับผมได้สู้กับมันนะฮะ โหดมากครับพาแบบฟิ้งเลยอะ โหดมาก Secret Agent โอ้ย God Agent ไม่ใช่หรอก What the hell <laughs> อะไรคือนรก Bro not get อะไรของมันไม่รู้ พร่ำอะไรนักหนาฮะ รอบนี้ใครจะได้เป็น Yes ได้เป็นโอ้โหตัวนี้แหละที่ผมอยากเป็นมากมาก เนี่ยผมชอบท่านี้มากเลยอ่ะ โอ้โห
มาแล้วนี่ใส่ไม่ลงใส่ไม่ได้
นี่ไงนี่
บอกไหม
เดินเข้ามา ผมชอบท่านี้มากเลยสไลด์ดิ
ตัวนี้ก็เอารถไหน รถ โอ้ เยี่ยม ปั่นไม่ได้ รู้ว่ามันตามน้ำมาตลอดเลยกูบอกโอ้มันจริงว่ะมันจริงว่ะ ว่าแบบเหี้ยรู้ปั่นถ้าปั่นคนอื่นมันไม่รู้ว่า คือข้างเลย มีคนมาแกล้งมัน มาเปิดรถดูดูดู ที่วัดบอกกูโดนก็ทางเกียร์แล้วที่คน เอา อะไรมาเขี่ย เขี่ยไอ้ เฮ้ยเกี่ยวที่
เอาละทุกคน
เสียง
ยากปะ
ไอ้ที่
ยากปะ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 
โดนได้เลย
โอ้โห
แล้วผมติดไอ้ที่ไหน
ยังไม่ยอมขึ้นมาครับ
ไอ้เหี้ยวะ
คุณผู้ชม
ที่วัดโดนทำไมไหม
เอาละ
ที่กูตีอะ กูโดนไม่ได้กูไม่บอก
คุณไม่สามารถ transform ตรงนี้ได้
โดน
My God
โดนจริงๆเลยนะ โดนแบบ
งั้นผม transform ตรงนี้เลยละกัน
เที่ยว เดี๋ยวโดนยามมาแล้วไอ้สัตว์
เอา
แปลมา
ติด
เอาน้ำมันล้างไว้ครึ่งนึงเอาที่ตะเกียงล้างไว้ล้างครึ่งนึง คนโดนมาแหละโดนรถยามมาแล้ว จะกินได้
นี่นี่นี่ไงนี่ไง นี่ไง agent เหรอ agent agent โอ้โหระเบิดระเบิด อือหือ ระเบิดระเบิดเอา agent ก่อนเอา agent อุ้ย snipe snipe อือหือ
สั่งมันลงได้
เอาผมลงไปก่อน ไอ้ ไอ้ ไอ้สัตว์ ไอ้แม่งอะ แตกหนึ่ง เออ
ของที่เรือเลยนะเราแบบตัวแบบเยอะนะ
โอ้ยไอ้ฮิกแม่งก็ยังยิงโดนว่ะไอ้ พ่อมึงอะ
แล้วโทรศัพท์มือถือนะแล้วโทรศัพท์นะโทรศัพท์มือถือ
วิ่งอะวิ่งวิ่งแล้วก็จุ๋ม
ที่จะสั่งขึ้นลงได้ที่จะสั่งขึ้นลงทางนี้
เอ้าแม่งยิงโดนกูเฉย
ขึ้นลง รถจอดไม่ได้นะดูเลยนะ
โกงโกงโกง
ที่จอดรถรอออกไปอย่างเดียวเลย ที่เลย
เฮ้ ไม่มีใครมาเนาะ โอ้ย ว้ามึงไงเฮ้ยเหี้ย ไอ้เอ้ยกูตาย เออ ว่าจะได้เป็นแต่ผมชอบไอ้ skill dive อ่ะมันเท่ดิ นะท่านผู้ชม คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะคลิปนี้ผมต้องไปก่อนละลาก่อน